ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับไก่แจ้นะครับพี่น้องอ่าก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับพ่อ
ครับผมผมนายวิเชียรสาสมครับผม
ครับผมพิกัดอยู่นี่เฮาอยู่ไสครับบ่
อยู่บ้านชัยอุดมตำบลเมืองเดชครับผมอำเภอเดชจังหวัดอุบลครับ
ครับ ครับผมเลี้ยงไก่แจ้นี่มาโดนปานใดแล้วครับพ่อ
เลี้ยงไก่แจ้มาอยู่นี่เลี้ยงมาได้หกปีแล้วครับผม
หกปีเอ้าเป็นจังไหนมาจังไหนครับคือได้มาเลี้ยงไก่แจ้ครับพ่อ
ครับที่แรกก็ไปงานเกษตรเห็นมันงาม งานเกษตรมออุบลนี่แหละครับผมเห็นมันงามก็เลยซื้อมาคู่หนึ่ง
อืม ครับ ครับ อืม
มาก็ออกลูกออกเต้าเนี่ยก็เจ้าของมักหลายๆสีก็สั่งมาเพิ่มใหม่เนี่ย
อ๋อโดยความชอบเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
บัดนี้มันมีจักสายพันธุ์ครับเขาเรียกเป็นสายพันธุ์บ่ครับหรือว่าเฮางามเฮาก็ซื้ออย่างเดียวเลยครับพ่อ
มันก็มีแจ้ซาลามอแจ้ญี่ปุ่นแจ้ไทยเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
ผมก็ไปเบิ่งๆแล้วผมว่าแจ้ซุมอื่นผมผัดคือบ่มักนะผมก็เลยว่าเออไก่แจ้ไทยมักโตมันใหญ่ผมว่า
อืม ครับไก่แจ้ไทยเป็นจั่งใดครับพ่อ
อืมมันก็โตมันจะใหญ่กว่ากันครับแต่ไก่แจ้ญี่
อ๋อนี่นี่จะเป็นสีจั่งซี้แม่นบ่ครับพ่อ
ครับครับไก่แจ้ญี่ปุ่นมันผัดโตมันคือจั่งบ่ใหญ่ปานใดผมว่า
ครับอยู่นี่มีบ่พ่อบ่บ่ได้เอามาเนาะครับเนาะ
บ่ครับมีแต่ไก่แจ้มีแต่ไก่แจ้ไทยไก่แจ้
ไก่แจ้ไทย
อันโตใหญ่ๆนี่แหละครับผม
โอ้ครับส่ำนี้ก็กำลังน่ารักเนาะพ่อพ่อเนาะ
ครับผม
มีทั้งเบิดจักผู้จักแม่ล่ะครับพ่ออยู่นี่
เดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่จักตัวกับบ่ทันได้นับครับผมเนี่ยขายไปนำคู่มื้อว่าหั้นครับ <laughs> ครับผมขายมื้อละคู่ลางมื้อก็เขาเจ้าก็มาเอาสามคู่
อู้ขายคู่มือเลยบ่ครับนี่ อ๋อ
ครับ
บ้านเฮาเฮาขายนี่ขายจั่งใดครับพ่อตัวใหญ่ส่ำใด
มันคือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันผมบ่ได้ขายแพงครับผมขายตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับผม
อ๋อครับ
คันซ้ำจั่งซั้นผมก็ขายคู่ละห้าร้อยครับ
โอ้ถ้าเป็นรุ่นกำลังเป็นสาวจั่งซี้บ่ครับ
ครับกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวผมขายคู่ละห้าร้อยคันซ้ำจั่งซี้ผมขายคู่ละเจ็ดร้อยครับ
อ๋อคู่เจ็ดร้อย
ครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
โอ้
คันตัวน้อยๆจั่งซี้ผมก็ขายคู่ละสามร้อยครับผม
ครับอืม
ตัวน้อยก็ขายถูกลงตัวใหญ่ก็ขายแพงขึ้นครับ
ครับ
แต่เจ้าของสั่งมานั่นมันแพงอยู่ <laughs>
<laughs> อ๋อตัวนี้เป็น
สั่งมาอันตอนซื้อมาตามมออุบลนั่นก็สิมันซ้ำจั่งซี้ละครับ
ครับ
<laughs> เขาขายตัวละแปดร้อย
โอ้
<laughs> ก็เลยใจรักครับ
อืมนี่ก็ขายเป็นราคามิตรภาพเนาะครับเนาะ
ครับผมขายราคาแบ่งปัน
แบ่งกันไปเลี้ยง ครับ
บ่ได้ขายแพงครับผม
โอ้บัดนี้เรามันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใดครับพ่อไก่แจ้ม่วนนี้ครับ
ถามว่าเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายก็ก็คือกันกันแหละครับผมกับไก่บ้านเราครับ
คือกันเลย
ครับผมผม
อ๋อ
ก็บ่ได้ คือจั่งบ่ได้ใส่ใจปานใด
<chuckles> ครับ
ครับก็ตื่นขึ้นก็เอาข้าวให้กินก็ไปเฮ็ดงาน มายามมื้อแลงก็
<chuckles>
มื้อใดมามืดก็มาเปิดไฟเสียบปลั๊กก็เกลือก็ แค่นั้นครับผมก็บ่ได้ส่ำกันนั่นล่ะครับผมกับดูแลเลี้ยงไก่นำบ้านเรา
อืมครับ
บ่ได้ยากปานใดครับ
บัดนี้ลูก ครับ พ่อครับลูกมันนี่เราต้องอนุบาลจั่งใดครับ การเลี้ยง
ลูกมันผมก็เวลามันออกเนาะผมก็สิเอามาไว้จั่งซี้ครับผม
อืม
นี่ลูกมันผมก็สิเอามาไว้จั่งซี้คือ
ครับ
ผมบ่ให้แม่เพิ่นเลี้ยงเองครับ
อ้าวเป็นหยังครับพ่อ
คันแม่เลี้ยงเองมันมันพาไปทั่วทีป
อ๋อ มันย่างดู๋ <chuckles>
ครับ ครับมัน
พาลูกไป
ย่างดู๋พาลูกมันขาสั้นมันก็ไปถูกหญ้าถูกหยังแหน่เปียกแหน่
ครับ
มันก็เหงา
อืม
คันเราขังแม่เพิ่นไปเคลียร์ขี้ดินขี้หยังไปถมหัวอาหารเบิด
ครับ
ผมก็เลยเอาแยกออก
อืม
ลองให้แม่เพิ่นเลี้ยงแล้วมัน
เลี้ยงเป็น
มันหลายปัญหาก็เลยเอาแยกออกคือจั่ง
ครับผม เราดูแลได้เนาะครับแบบนี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็เปิดไฟนี่เพื่อความอบอุ่นบ่ครับ
แม่นครับผมลางมื้อมันก็ครึ้มลางมื้อมันก็แดดก็เอาไว้จั่งซี้มันแดดมันก็ย่างออกหนีเองมันครับผมคันมันครึ้มมันก็ย่างเข้าหาหลอดเองมัน
ปกไฟไว้ ครับ โอ้ เลี้ยงง่ายอีหลีครับ ฟังเว้านี่บ่มีปัญหาหยังเลยเนาะครับเนาะพ่อ
ครับบ่
อืม
บ่ค่อยมีปัญหาหยังครับผม
มันมีตายมีหยังนำอยู่บ่ครับพ่อ
ตายก็ส่วนมากถ้า อั่น ไก่ผู้นี่ล่ะครับจะไปตอดมัน จั่งว่าได้ขังไก่ผู้ไว้
อ๋อ อ๋อ ไก่ผู้ม่วนนี่จะไปตอดแม่นบ่ครับพ่อ
ครับผม ลางเทื่อเพิ่นก็ไล่แย่งไก่แม่กัน พอบ่ได้ตัวนั้นก็หาไล่ไก่น้อยบาด
อืม
ไล่ไก่น้อยไก่น้อยมันถูกจิกถูกตีมันก็จะเหงา
ครับ อ๋อ เพราะว่าม่วนนี่ถ้าเขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาก็จะคือว่าแหล้วเนาะครับไก่แจ้
แม่นแม่น
ไก่น้อยนะครับ
มันก็สิเหงาก็เลยนี่ล่ะปัญหาอยู่หม้องนี้ล่ะครับผม
ครับ โอ
คันเรามีกรงมีหยังได้แยกไว้มันก็แฮ่งงามแหล้ว
้
อันนี้ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืม ครับผม
ปล่อยธรรมชาติ
เขา เขาก็สิขึ้นนอนนำนี่เลยบ่ครับ
นี่ครับหม้องเพิ่นนอน
อ๋อ นี่
ครับ
กองกันนอนอยู่นี่เลยอ๋อ
ครับ เพิ่นก็ขึ้นบันไดนอนแหละ
ครับ เลี้ยงแบบ
ครับ
ประดับก็ได้เนาะครับเนาะ
แนวเพิ่นมักก็หญ้านี่จั่งเพิ่นมักครับ
ครับผมโอ้หญ้า
กินหญ้า
หญ้าเรียบๆจั่งซี้เนาะครับเนาะพ่อ
แม่นเพิ่นกินจนบ่ได้ปรุงครับ
<chuckles> เพิ่นก็หาไปบ่ไกลเนาะครับเนาะ ก็บริเวณแถวนี้ย่างออกย่างเข้า
ครับ ครับข้าว
ขันไปให้เจ้าของเบิ่งฟัง
ครับอาหารก็บ่เปลืองครับผม โตโตหนึ่งพ่อแม่มันนี่เบิดหลายก็สิแม่นโตละช้อนต่อมื้อ
โอ้ ตัวละช้อนต่อมื้อ
ครับ
โอ้ บ่ถึงฮอดขีด <chuckles>
บ่ บ่เปลืองครับผม
ครับ
เพราะว่า
ก็อยู่ได้แล้ว
โปนี่ผมตักให้เบิดคอกนี่
โอ้ <chuckles>
เช้าเช้าก็เต็มโปนี่ไก่ประมาณยี่สิบสามสิบนี่ครับ
ครับ
ก็ปานนั้นก็ยังกินบ่เบิดยังเหลือให้นกมากินเบิด <laughs> ยามแลงผมก็จะอีกโปหนึ่งส่ำนี่ล่ะ
<chuckles> ครับ อ๋อ
ครับ บ่ค่อยเปลืองครับผม
บะ ครับ พ่อครับบัดนี้น้ำเราให้กินนี่เราต้องผสมวิตามินบ่ครับหรือว่าธรรมดาเลย
บ่ครับผมก็ตักเอาน้ำอยู่ในคลองปลาแหละใส่มา ใส่ไว้ครับ
โอ้ ครับเขาก็อยู่ได้เนาะครับเนาะถือว่าแข็งแรง
ครับผม
แห้ง บัดนี้อีพ่อเฮาใส่แบบเป็นตู้ฟักบ่ครับหรือว่าให้แม่เขาฟักเองเขาจะเอามาเลี้ยงเอาครับ
ครับ ผมให้แม่เพิ่นฟักเองครับ ผมบ่ได้ใช้ตู้นี่ครับผม
อืม
ไข่เพิ่นก็หลายเดะ บ่ เพิ่นไข่ดกแท้เดะครับผม
ครับโอ้
<laughs>
แม่เดียวบ่ครับพ่อเนี่ย
น่า อันนี้บ่มั่นใจเพราะว่าไข่สองสีอยู่แม่นี่น่า
น่าจะซ้อนแม่นบ่ครับ
ตัวสีเหลืองนี่จะประมาณประมาณสิบกว่าหน่วยที่สีขาวๆนี่น่าจะเป็นแม่อื่นมาสอน
ครับผม
นี่น่าสีนี่น่าจะเป็นของแม่นี่ครับ
อืม
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามหน่วยน่าจะเป็นของแม่นี่ครับ
ครับ
อีกสี่หน่วยห้าหน่วยน่าจะเป็นแม่อื่นเพราะว่ามันคนละสีครับ
อ๋อ ประมาณจักมื้อครับก็ถึงจะฟักออกเป็นตัวครับหรือเหมือนไก่ทั่วไปยี่สิบกว่าวัน
แม่นครับผม
อืม
สิบแปดมื้อ ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบสองมื้อนี่แหละครับผม
อ๋อครับ
อยู่ที่โตดูกกกับโตขี้คร้านกก <laughs> ตัวใดบ่ค่อยลงหากินก็ออกเร็วแหน่ครับ
ครับผมอืม ครับ
ตัวใดดูลงหากินก็ซาวมื้อขึ้นครับ บ่คือตู้และตู้มันแน่นอนกว่าครับ
ครับบัดพอเขาฟักออกเราก็จั่งเอามาอนุบาลอยู่ในคอกนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม พอมันออกแล้วเราก็จั่งค่อยเก็บออกไปไว้พู้นครับ
โอ้
กรงนั่นคือกรงอนุบาลเพิ่นครับ กับ
ครับมัน
ไก่ตัวใดที่ถูกรังแกที่เพิ่นป่วยผมก็จะเอาขึ้นไว้เทิงหั้น
อ
ส่วนืมากมีแต่มันรังแกกันครับ
ม
มัน
<chuckles>
โตใหญ่แล้วตอดมัน
ครับถ้าเรามีเป็นเฉพาะของเขาเองก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม ก็บ่มี
อ๋อ
คันถามว่ามันเป็นโรคหยังบ่ เป็นหยังนั่นนี่มีบ่ บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยเห็นครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมาอยู่นี่ครับ
ครับ
บ่ค่อยมีโรคมีภัยหยังครับ
อืม ครับผมอ่าแล้วสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ใดสนใจเด้อครับพ่ออ่ามีคำแนะนำหยังบ่ครับสำหรับการเลี้ยงไก่แจ้
คันผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็ติดต่อมาครับผม ส่วนมากคันไก่หลายก็บ่ได้ส่งให้ดอกครับผม
อ๋อตัวนี้เราเราบ่ได้ส่งเลย
ครับผม ผมย้านไก่ตาย
อ๋อเราบ่ถึงแบบว่าเป็นธุรกิจที่จะไปส่งไอ้สัตว์มีชีวิตเนาะครับเนาะ
ครับผมอันนี้ ครับผม มันบ่ได้หลายพอจะได้ส่งเป็นธุรกิจครับผมผมมีแต่ขายอยู่กับ
อืม ครับ สถานที่เลยกับบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผมขาย ขายอยู่กับคอกเลยครับผม
อ่าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็หรือบ่ผ่านไปผ่านมาก็โทรมาสอบถามได้เนาะครับพ่อเนาะเข้ามาเบิ่งนะครับโทรมาคุยกันก่อน
แม่นครับผม แม่นไกลไปไกลมา เอ้อ เอ้อ ได้มาใกล้แวะมาเบิ่งก่อน
ครับก็ได้บ่
ครับผม
บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอีพอที่หนึ่งครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ่าครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ